ครับก็สวัสดีนะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับลุงแง่วเล่านิทานนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานกันอีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องของสาวๆชอบอวดนะครับ วันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้าลิฟต์ไป พอเข้าลิฟต์เสร็จปั๊บลิฟต์ทำท่าจะปิด ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งวิ่งมา เดี๋ยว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 ฉันไปด้วยก็เข้ามาในลิฟต์ พอเข้ามาในลิฟต์ปั๊บกลิ่นน้ำหอมก็โชยมาเลยหอมฉุยผู้หญิงคนแรกนี่ก็บอกว่า โอ้โหกลิ่นน้ำหอมนี้หอมจังเลยเนี่ยหล่อนก็เลยตอบกลับไปว่า อ๋อ นี่ของกุชชี่นำเข้าจากอิตาลีจ้า กลิ่นก็หอมแบบนี้แหละพอลิฟต์ทำท่าจะปิด ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงวิ่งมาเดี๋ยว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 ฉันไปด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาในลิฟต์พอเข้ามาในลิฟต์ปั๊บลิฟต์ก็ปิดตอนนี้กลิ่นน้ำหอมก็โชยมาอีกแล้วไอ้คนนี้ก็พูดอีกแล้วเธอใช้น้ำหอมอะไรนะหอมหอมกลิ่นนี้หอมจังเลยนะหล่อนก็ตอบไปว่าอ๋อของชาแนลนำเข้าจากฝรั่งเศสจ้ะกลิ่นก็หอมแบบนี้แหละต่างคนก็ต่างเกทับกันสักพักหนึ่งลิฟต์ก็เปิดไอ้ผู้หญิงคนแรกนี่ก็ทำท่าจะเดินออกไป แล้วก็ตดปูด แล้วก็หันกลับมาบอกกับสองคนนั้นว่าอ๋อ นี่กลิ่นของถั่วต้มนำเข้าจากปากซอยจ้ะ แล้วก็เดินออกไป ส่วนที่สองคนที่อยู่ในลิฟต์นั้นก็อ้วกแทบแตกเลยจ้ะครับถ้าหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ทางช่องลุงแง่วเล่านิทาน